ลูกหลานตระกูลสมใจหมาย เสียใจกับการจากไปของคุณแม่จินดาสมใจหมาย เมื่อค่ำของวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดให้มีพิธีตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่จินดาสมใจหมาย นามสกุลเดิมเพชรรัตน์ โดยมีบรรดาลูกหลานให้การต้อนรับผู้ที่เข้าร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ โดยคืนแรกได้รับเกียรติจากพลเรือโทอรุณทองแท้ นายทหารราชองครักษ์พิเศษ นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นายจักรินทร์พรหมเกาะ รองประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายเจริญใจสว่าง อดีตรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย และผู้ที่สนิทคุ้นเคย ได้เข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้ สำหรับคุณแม่จินดาสมใจหมาย ได้เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี คุณแม่จินดาสมใจหมาย นามสกุลเดิมเพชรรัตน์ เป็นชาวตำบลตลิ่งงาม ได้สมรสกับคุณพ่อบัญชาสมใจหมาย และได้มีบุตรด้วยกันจำนวนสองคน ได้แก่ นายเกียรติศักดิ์สมใจหมาย และนายอัครเดชสมใจหมาย สมัยยังมีชีวิต คุณแม่จินดาสมใจหมาย ได้ประกอบอาชีพชาวสวนมะพร้าวกับคุณพ่อบัญชาสมใจหมาย ด้วยความอดทน และได้เก็บออม จนส่งเสียบุตรทั้งสอง ให้ได้รับการศึกษา และเป็นที่ยอมรับจากสังคมปัจจุบัน การสูญเสียคุณแม่จินดาสมใจหมาย นอกจากบุตรหลานสายตระกูลสมใจหมายจะเศร้าเสียใจแล้ว ผู้ที่สนิทคุ้นเคยกับคุณแม่จินดาสมใจหมาย ต่างเสียใจในการจากไปในครั้งนี้เช่นกัน สำหรับพิธีฌาปนกิจศพร่างคุณแม่จินดาสมใจหมาย กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมรุวัดคีรีวงการาม จึงขอเชิญผู้ที่สนิทคุ้นเคยเข้าร่วมพิธีเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณคุณแม่จินดาสมใจหมาย สู่สัมปรายภพที่ดีต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน